สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ๊ะนงผณีโพสต์เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทยเพราะมีผลงานรวมถึงข่าวคราวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดเรียกได้ว่าไม่เคยห่างหายจากแฟนๆเลยครับนอกจากนี้ยังเป็นสาวแซ่บที่มีแคปชั่นเด็ดๆฟาดๆมาฝากแฟนๆตลอดล่าสุดก็แซ่บพริกยกสวนอีกแล้วล่ะครับหลังสาวจ๊ะออกมาโพสต์แคปชั่นฟาดถึงคนจำพวกที่ให้ความสำคัญกับคำว่าเงินจนหมดความเป็นมนุษย์ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามากดไลค์กันรัวๆเอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นเราไปฟังกันเลยครับจำไว้นะไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายแค่ไหนแต่ถ้ามีเงินทุกเหตุการณ์จะดู soft ลงทันทีเงินไม่เคยไม่สำคัญแฮชแท็กที่วุ่นๆกันทุกวันนี้ก็เพราะเงินคนบางจำพวกให้ความสำคัญกับคำว่าเงินจนหมดความเป็นมนุษย์ไปแล้วแฮชแท็กมีไม่รู้เท่าไรแฮชแท็กก็ยังจะเบียดเบียนคนอื่นโดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าจริงเลยค่ะถ้ามีเงินทำอะไรก็ได้แต่ถ้าไม่มีเงินนี้สุดๆเลยค่ะทำอะไรก็ลำบากใครๆก็มองแบบดูถูกอีกท่านบอกว่าจริงสุดน้องอีกท่านบอกว่าจริงจ้าอีกท่านบอกว่าพูดถูกเลยค่ะโดนใจมากอีกท่านบอกว่าจริงที่สุดจ้าอีกท่านบอกว่าใช่ค่ะอีกท่านบอกว่าใช่เลยค่ะอีกท่านบอกว่าจริงครับพี่เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนขยันหาเงินเก็บเงินทั้งพี่ด้วยหาเก่งยอมรับและนับถือสู้ๆกันต่อไปแต่เงินถุงเงินถังเริ่มร่อยหรอกันละครับอีกท่านบอกว่ามีแต่คนโทรมาขอยืมเงินนี่เห็นเราเป็นอะไรอีกท่านบอกว่าแต่คนบางคนเมียทำงานเหนื่อยขนาดไหนก็ยังเอาเงินเมียไปซื้อเหล้าให้คนอื่นกินอีกท่านบอกว่าพรุ่งนี้บอกหวยหน่อยค่ะอีกท่านบอกว่าจริงพี่หมดตัวแล้วที่เก็บเก็บมาอีกท่านบอกว่าตกงานก็ไม่มีเงินแถมพ่วงตำแหน่งผู้เสี่ยงสูงปังปุริเย่ไหมล่ะชีวิตอีกท่านบอกว่าใช่ค่ะโควิดว่าน่ากลัวแล้วใจคนน่ากลัวกว่าอีกท่านบอกว่าจริงค่ะมีเงินไว้อุ่นๆต่อให้มีเรื่องหาเหวอะไรมันก็ยังอุ่นใจเป็นต้นงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาเห็นด้วยสนั่นเลยล่ะครับเพราะเดี๋ยวนี้เงินสำคัญจริงๆเราจะทำอะไรก็ต้องใช้เงินแต่หลายคนก็เข้ามาบ่นเลยว่ายุคนี้หาเงินลำบากเหลือเกินเอาเป็นว่ายังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ไม่ใช่แค่ดาราคนดังหรอกที่ได้รับผลกระทบแต่ทุกอาชีพล้วนได้รับผลกระทบหมดแถมยังรายได้หดหายอีกใครที่พอมีเงินอยู่บ้างก็วางแผนการใช้เงินและเก็บเงินกันดีๆนะครับเพราะหนทางยังยาวไกลนักก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาวจ๊ะตั้งใจโพสต์ฟาดใครหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆโดนใจชาวเน็ตมากเลยล่ะครับเพราะบางคนก็ให้ความสำคัญกับเงินจนหมดความเป็นมนุษย์จริงๆเรียกได้ว่าฟาดเจ็บๆไปอีกสองแคปชั่นเลยเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะครับเพราะแม้ภาพลักษณ์จะเป็นคนแรงๆแต่แท้จริงแล้วก็เป็นสาวบ้านๆติดตลกคนหนึ่งนี่แหละซึ่งถ้าใครได้สัมผัสตัวจริงๆก็จะรักสาวคนนี้ได้ไม่ยากเลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ